ในยุคนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยที่ต้องสู้หรือทำธุรกิจเพียงคนเดียว จะดีกว่าไหมถ้าจะลองทำธุรกิจแบบร่วมกัน เพราะสองหัวย่อมดีกว่าหัวเดียว สำนักงานส่งเสริมธุรกิจสร้างสรรค์หรือ ซี เอ เชื่อว่าความร่วมมือระหว่างผู้ประกอบการและนักสร้างสรรค์ในจังหวัดต่างๆ จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนภายในพื้นที่ และเกิดความเป็นไปได้ใหม่ หรือโมเดลธุรกิจใหม่ที่น่าสนใจ รวมถึงโอกาสในการต่อยอดในอนาคตร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจท่องเที่ยว โรงแรม ร้านอาหาร คาเฟ่ ธุรกิจคราฟต์ และนักดนตรี ศิลปิน นักออกแบบ นักสร้างสรรค์ต่างๆ ที่จะทำให้เกิดส่วนผสมและโอกาสใหม่ที่น่าสนใจทางธุรกิจ ซี เอ จึงได้จัดกิจกรรมแพ็กคู่ สู่ธุรกิจใหม่ ด้วยกระบวนการคิดเชิงออกแบบ เพื่อให้ผู้ประกอบการและนักสร้างสรรค์ สิบห้า จังหวัดทั่วประเทศได้ทำงานร่วมกัน และผู้เชี่ยวชาญด้าน Design Thinking และผู้เชี่ยวชาญด้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆร่วมกัน และในวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ เราจะขอพาทุกท่านไปเที่ยวชม สามสิบ คู่ผู้ประกอบการและนักสร้างสรรค์จาก สาม ภูมิภาค ภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคใต้ ที่จะมาร่วมกันเล่าเรื่องราวความน่าสนใจธุรกิจของแต่ละคนในแต่ละจังหวัดให้ทุกคนได้รับชมที่นี่เป็นที่แรก ผลงานของพวกเขาจะน่าติดตามแค่ไหน อย่าลืมติดตามได้ในช่องทาง Facebook Change by CEA แล้วพบกันนะคะ